สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gotta Gang Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Let's Build Zoo กันนะคะ เป็นเกมที่แบบ กำลังแบบฮอตฮิตเลยช่วงนี้ เอาแบบเห็นข่าวพอดีนะ เราก็สนใจเนาะ มันจะเป็นเกี่ยวกับ เกมที่สร้างสวนสัตว์นะคะ แล้วก็สามารถผสมสายพันธุ์สัตว์ได้แบบหลายแบบมาก เห็นเขาแบบ การันตีว่าได้แบบ500กว่าชนิดเลยมั้ง เท่าที่เราเห็นนะ แต่เราก็อยากจะลองเล่นดูนะคะ แล้วก็เหมือนช่วงที่เราซื้อมันลดราคาอยู่ด้วยนะ เพราะว่าเขาออก DLC ใหม่เนาะ เป็นอควาเรียม แล้วก็สิ่งที่เราเพิ่งทราบก็คือเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะ คือตอนแรกเราไม่เห็นเนาะตอนอยู่ใน Steam มาก่อนซื้อ แต่พอมาตั้งค่าดูอะค่ะ เราเจอภาษาไทยด้วย ก็ ยิ้มหวานเลย เราชอบอยู่แล้วนะ แบบแปลไทยมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้เป็นแพ็คเสริมนะคะ ที่เราซื้อมาเป็น Aquarium Odyssey นะคะ คือจริงๆอ่ะเขามีเปิดให้เล่น3วันนะ แต่เราไม่ว่างเล่นช่วงที่เขาเปิดให้เล่นนะคะ เราก็เลยซื้อมาเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะคะ ว่าจะแบบสนุกแค่ไหนนะ จะแบบดูดเวลาเราไปอีกหรือเปล่า โอเคค่ะ จะลองเล่นกัน เขาให้เราเลือกตัวละครนะ แต่เราเห็นว่ามันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ แล้วเราจะเลือกยังไงดีอ่ะ เอาตรงนี้แล้วกันนะ ดูเป็นผู้หญิงเนาะ โอเค ใส่ชื่อสวนสัตว์นะคะ กอตตาซู โอเค เป็นกอตตาซูนะคะ เรียบร้อย เกมจะมีแบบ มีความพิกเซลอยู่นะคะทุกคน โอเค เริ่มเกมมาก็จะมีนักลงทุนนะคะ มาลงทุน แล้วก็จ้างเราเป็นพนักงานนะ เราคิดว่าประมาณนี้ กดคลิกค้างเพื่อเลื่อนกล้อง โอเค คลิกค้างเพื่อเลื่อนกล้องได้นะคะ แล้วก็ WASD ได้เหมือนกัน แล้วก็กดกลางเพื่อซูม โอเค อ๋อ เราไม่ต้องเดินไปที่ออฟฟิศนะทุกคน เราแค่คลิกที่ออฟฟิศก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะ โอเค เราพยายามเดินอยู่นะ เมื่อกี้มันเดินไม่ได้อะทุกคน ไม่ชินกับการ control นะคะ ถ้าเราแบบทำให้เวียนหัวเราต้องขออภัยด้วยนะ เขาบอกให้สร้างกรงนะคะ ภารกิจใหม่ สร้างกรงสัตว์ขั้นต่ำ1กรง โอเค มีโหมดเป็นโหมดสร้างขึ้นมาให้นะคะ แต่เขาไม่ได้บอกว่ากรงเนี้ยไว้สำหรับสัตว์อะไรอะใช่ไหม โอเคค่ะ เขาไม่ได้บอกอะว่าแบบสัตว์ประเภทไหนอยู่ได้บ้าง เขาแค่บอกว่า กรงมีหลากหลายแบบแต่ละแบบเหมาะกับสัตว์ต่างชนิดกัน งั้นเราขอเริ่มต้นจากกรงคอนกรีตก่อนละกันนะคะ มันจะต้องกดเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ กดคลิกซ้ายเนาะ เมื่อกี้เราไปเผลอกดคลิกขวานะคะ ทุกอย่างหายไปหมดเลย เสียดายจัง โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้ทางเข้ากรงอยู่ข้างหลังแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นแบบสวนสัตว์อะไรเงี้ยเนาะ แบบคนดูแลเขาให้เข้าทางด้านหลังกรงดีกว่า เขาให้หาสวนสัตว์ออสเตรเลียบนแผนที่โลกนะคะ ไปเยี่ยมออสเตรเลียได้เลยเหรอ โอเค โอเค ออสเตรเลียอยู่แถวนี้นะคะ เรามีประชากรกระต่ายเพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดี อ๋อ เขาเหมือนเขาจะให้กระต่ายเรานะ แต่ต้องเป็นกรงที่เป็นหญ้านะคะ โอเค งั้น เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนกรงก่อนดีไหมอะ มันทำได้ไหมอะคะ นี่เราอยากกลับไปเลือกเป็นแบบหญ้าทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราวางไปก่อนนะคะ เขาน่าจะบอกหน่อยนะว่าแบบให้สร้างกรงอะไรอะ เราอยากวางน้องในหญ้า เสียดายจัง โอเค เขาให้เปิดสวนสัตว์แล้วนะคะ แต่เราขอดูก่อนนะว่าเราแบบเปลี่ยนกรงได้ไหม แก้ไขกรง เปลี่ยนชนิด โอเค เรายอมเสียตังค์นะคะ เพราะเราอยากให้มันเป็นหญ้านะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ฟุ่มเฟือยตามภาษาเรานะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเปิดเรียบร้อย โอเค มีเป็นแบบหนังสือพิมพ์รายงานข่าวด้วยนะคะว่าสวนสัตว์เราเปิดเป็นอย่างเป็นทางการแล้ว ชื่อว่ากอตตาซูนะคะ สัตว์เราต้องการน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวเพิ่มน้ำไปให้เรียบร้อยนะคะ เพิ่มแล้ว แล้วก็ต้องใส่น้ำไหมอะ โอเค ก็จะมีความต้องการตรงนี้นะคะ ว่าแบบเขาอยากได้อะไรบ้าง อันนี้เป็นเรื่องของการวิจัย สร้างตึกวิจัย สร้างเพื่อปลดล็อกการวิจัยรูปแบบใหม่สำหรับสวนสัตว์ของคุณ โอเค เดี๋ยวเราลองยอมรับดูนะคะ แล้วเราต้องสร้างใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราขอไว้แถวๆนี้นะคะ ไว้ใกล้ๆกับออฟฟิศเนาะ โอเค เราก็ต้องจ้างคนมาทำงานด้วยนะ แต้มวิจัยเหรอคะ เหมือนจะต้องใช้แต้มวิจัยตรงนี้ในการปลดล็อกของนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เห็นมันมี1พอดีเลย เราก็เลยปลดล็อกไปแล้วเรียบร้อยนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีนะว่าทำอะไรได้บ้าง แต่โอเค ตอนนี้สัตว์เราต้องการของเล่นนะคะ เหมือนระบบน้ำเรายังใช้ไม่ได้นะคะ อย่างแรกเลยเราขอใส่ของเล่นให้หน่อยนะ ของเล่นสัตว์ ลูกบอลเล็ก โอเค 1 แล้วก็แหล่งน้ำเหรอ ย้ายปั๊มน้ำมาไว้ใกล้ๆ โอเคค่ะ ปั๊มน้ำ อ๋อ ปั๊มน้ำก็อยู่ตรงนู้นเนาะ โอเค น้องก็เลยมาไม่ถึงนะคะ เลยไม่ได้ปั๊มน้ำ ก็เดี๋ยวเราไว้แถวๆนี้นะคะ ใกล้ๆกับทางเข้าเลยละกัน <laughs> โอเคค่ะ เราสร้างไม่ดูอะไรอีกแล้วนะทุกคนเหมือนเดิมเลย ไม่ดูแบบตามาตาเรือ โอเคค่ะ สัตว์น่าจะโอเคแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นร้านค้านะคะ ให้สร้างร้านค้าเพื่อเพิ่มรายได้ โอเค ถ้าเป็นพวกนี้จะต้องจ้างพนักงานนะคะ เดี๋ยวเราเอาแบบที่ไม่ต้องจ้างก่อนละกันเนาะ โอเค เราเอาอันนี้ก่อนนะคะ ตู้หยอดเหรียญเนาะ อยู่ข้างๆกรงกระต่ายเลย จะได้แบบ ดูไปแล้วก็หิวน้ำแล้วก็มาซื้อของได้นะคะ น้องกระโดดใหญ่นะทุกคน มีแบบความภาพพิกเซลนะคะ น่ารักน่ารักนะ นี่เขาอยากได้ร้านอาหารนะ เราจะเล่นตาม quest ไปก่อนนะทุกคน เพราะว่า เราก็ยังงงๆอยู่ โอเค สรุปรายได้วันนี้นะคะ ติดลบ110 ดอลลาร์นะ <laughs> โอเคค่ะ ไม่เป็นไร แล้วก็มี quest ใหม่นะคะ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มีแบบลูกค้าเข้ามาอย่างน้อย 25 คนนะคะ ส่วนอันนี้ให้สร้างห้องเก็บของนะ เหมือนช่วงแรกๆต้นเกมมันจะดูแบบเร็วๆหน่อยนะทุกคน ถ้าเกิดเราเล่นเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวแบบจะพยายามค่อยๆเล่นไปนะ พยายามจะค่อยๆพูดด้วย แต่ว่า quest อะไรเงี้ยมันมาไม่หยุดเลยนะทุกคน <laughs> ก็เลยแบบโอเคอาจจะเร็วนิดนึงนะ อันนี้เป็นสร้างห้องอาหาร ห้องเก็บอาหารนะคะ แล้วก็ต้องจ้างพนักงานด้วยโอเคอ๋อ มีแต้มมีใจด้วย เราไม่ทันเห็นนะทุกคนว่ามาจากไหน เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าทำอะไรได้บ้าง ขอเป็นมานั่งในสวนก่อนนะ แล้วก็เป็นทางพื้น อ๋อ ยังไม่ได้เนาะ เอาต้นไม้แล้วกันค่ะ ก็ของเล่นสัตว์ ไป เดี๋ยวต่อไปเราอยากได้พื้นหินนะ เราน่าจะต้องตกแต่งสวนสัตว์ของเรานิดนึงเนาะ แล้วก็ตอนนี้จะมีเรื่องของร้านของฝากนะ สร้างร้านของฝากนะคะ บูธของฝากเนาะ จริงๆมันควรอยู่แบบทางออกเนาะทุกคนถูกไหม แต่เดี๋ยวเราให้อยู่ตรงกรงกระต่ายก่อนละกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้คนน่าจะมาแถวนี้เยอะ โอเค จ้างพานลงจากห้องเก็บตั๋ว ห้องขายตั๋ว พนักงานสวนสัตว์ โอเค ต้องรอก่อนนะคะ อยู่ในระหว่างการค้นหานะคะ ตอนนี้เราเปิดจ้างแล้ว ก็รอไปก่อนเนาะ ต้องใช้ค่ากรงกระต่าย <laughs> มันมีแท็กได้ด้วยนะทุกคนว่าแบบใครเข้ามาแล้วซื้ออะไรบ้าง สัตว์เราอาจจะน้อยเกินไปนะคะสำหรับตอนนี้นะ เราไม่รู้ว่าเราจะหาสัตว์เพิ่มยังไงอะทุกคน ตอนนี้คือเรามีแค่กระต่ายนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนสัตว์นะ อันนี้ก็คือช่วยเหลือได้เลย เป็นกระต่ายเหมือนกันนะคะ แต่เรามีกระต่ายแล้วอะสิ แล้วเราน่าจะต้องทำตาม quest ไปก่อนนะคะทุกคน อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่สร้างก่อนนะว่าเรา มีสร้างอะไรได้บ้างนะคะ ถังขยะ ถังขยะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเราขอไว้ฝั่งนี้นะ โอเค วันนี้เริ่มมีกำไรแล้วนะทุกคน วันที่2นะคะ ได้กำไรมา 1,288 นะคะ ภารกิจเพิ่มแล้วนะคะ นักลงทุนของเราอยากให้มีคนเข้ามาถึง 100 คน โอเค มีคนนี้เขาอยากให้เราแบบมีสัตว์เพิ่มขึ้นนะคะ ดูใบสมัครหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราจ้างมาก่อนนะคะ ยังไม่ต้องซีเรียสอะไรนะ โอเค ปิดไปเลย เราได้พันโลงมาแล้วนะคะ เรียบร้อย เฮ้ย กรงเรามีกระต่ายเกิดใหม่แล้วทุกคน ใช่ไหมอ่ะ มันคือกระต่ายหรือเปล่า โอ้ยทุกคนมีสัตว์เกิดใหม่ น่ารัก น้องเป็นกระต่ายนะคะ แต่ว่าดูไม่เหมือนพ่อแม่สักเท่าไหร่นะ โอเค มันจะมีภารกิจได้รับสัตว์นะ ซึ่ง ตอนนี้เรายังไม่รู้วิธีการได้รับสัตว์เลยนะ <laughs> ว่าจะได้รับมายังไงนะ ตรงนี้ก็ยังมีแต่กระต่ายเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการ เอ้ย นี่ไง แลกเปลี่ยนได้แล้ว แต่เราเสียดายอะทุกคน <laughs> รอให้น้องเกิดอีกสักตัวได้ไหมอะ แล้วเดี๋ยวเราจะแลกเปลี่ยนนะ อย่างนั้นได้หรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวขอไปดูศูนย์วิจัยนะคะ โอเค เราวิจัยอันนี้เลยได้ไหม โอเค แต้มยังไม่ถึงนะ โอเค เราขอวิจัยกระเบื้องนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เราอยากได้สถานอนุบาลสัตว์นะคะ ต้องเก็บ แต้มวิจัยไปก่อน เราสร้างกระเบื้องได้เลยไหมอ่ะ โอ้กรงสัตว์เราเละมากเลยทุกคน พานลงจะจัดการให้หรือเปล่า โอเค เราขอปูพื้นกรวดไว้ก่อนนะคะทุกคน เขาบอกว่าจะทำให้ลูกค้าแล้วเนี่ยพลังงานลดน้อยลงนะคะ แล้วเขาก็จะเดินได้นานขึ้นทำนองนั้นนะ โอ้โตแล้วแลกได้แล้ว เราว่าเขาบังคับให้แลกแน่เลยอะทุกคน งั้นก็คงต้องแลกนะคะ ถ้าทางแล้วนะ โอเค แลกหน่อย ได้ห่านคู่มานะ <laughs> ห่านคู่ที่ไม่ใช่เสื้อยืดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเตรียมของก่อนเนาะ มีน้ำ หาดเราน่าจะชอบสีแดงนะทุกคน แต่งมีของตกแต่งด้วย เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มอีกทีหนึ่งนะคะ ของตกแต่ง เอาของหลักๆก่อนเนาะ อ๋อ อีก1วัน โอเค โอเคค่ะ เรามีสร้างมานั่งไปเพิ่มนะคะ แล้วก็มีตรงนี้เนาะ แผนที่สวนสัตว์ แล้วก็เพิ่มถังขยะนิดนึง เพิ่มไฟนะคะ เพิ่มแบบ การตกแต่งเนาะ เราว่าถ้ามีแบบ สิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้นอะไรเงี้ย คนน่าจะเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็จริงๆอยากจะเพิ่มร้านค้าด้วยนะ ร้านฮอทดอกอะไรเงี้ยเนาะ แต่ไม่รู้จะ work ไหมอ่ะ เดี๋ยวลองเพิ่มดูแล้วกันค่ะ ให้อยู่แถวๆแบบนี้ข้างๆร้านห้อง ข้างๆห้องน้ำเลยกัน ไม่ใช่ร้านห้องน้ำนะ ข้างๆห้องน้ำเลยค่ะ โอเค แต่ก็ต้องมีลูกจ้างเนาะ จะได้แบบมีอะไรให้เขาแบบใช้ตังกันมากขึ้นนะคะ เพราะเหมือนว่าคนเข้ามาเขาไม่ค่อยใช้ตังกันเลยอะเขามาดูกระต่ายแล้วแล้วเขาก็ไปนะ เราก็เลยแบบอยากจะหาอะไรให้เขาใช้นะตังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เข้ามาก็ต้องใช้ตังสิคะใช่ไหม เอ๊ะแต้มวิจัย เอ๊ะแต้มวิจัยเราถึงแล้ว เราอยากวิจัย อันนี้เนาะ สถานอนุบาลสัตว์ โอเค คนเข้าชมเยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้ 80 แล้ว อ๋อ นี่มันเร่งความเร็วได้ทุกคน โอเค เราก็หาอยู่นะว่าเร่งความเร็วตรงไหน วันนี้ติดลบนะคะ เพราะว่าเราน่าจะตกแต่งของไปเยอะหน่อยนะวันนี้ โอเค แล้วก็มีคนที่คิดว่าตั๋วแพงเกินไปด้วย เรายังไม่ได้ดูเรื่องราคาตั๋วเลยอะ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะคะ พรุ่งนี้ สัตว์แบบใหม่ในสถานสงเคราะห์เหรอ อันนี้เหรอ อันนี้ต้องแลกเปลี่ยนนะคะ เราว่าน่าจะเป็นเป็ด เป็นห่านเราเนี่ยแหละ ไปแลกเปลี่ยนไอ้2ตัวนี้แน่เลย ส่วนอันนี้ก็แลกเปลี่ยนเหมือนกัน เอ๊ะ หรืออันนี้ก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นสถานสงเคราะห์นะคะ มีสัตว์ชนิดใหม่เข้ามา เอ้ย มีหมูทุกคน เราเอาหมูมาเลี้ยงดีกว่าทุกคน ดีไหม ดีไหม โอเค เดี๋ยวเราเอาหมูมาเลี้ยงนะคะ แต่เราจะต้อง ตั้งกรงให้หมูก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปรับสัตว์มาเลี้ยงกันดีกว่านะ น้องหมู น้องหมู ตัวนี้ พื้นที่ไม่พอหรอ ใส่ไปก่อนได้ไหมทุกคน แล้วก็เดี๋ยว เพิ่มพื้นที่ให้แก้ไขกรงนะคะ โอเค แล้วน่าจะ20อะนะ แบบดูแบบด้วยสายตานะคะ อีก1วันนะคะ น้องหมูเราถึงจะมา เดี๋ยวเราขอปูพื้นหินหน่อยนะ โอ้ยทุกคน คนเข้าชม 100% แล้ว 100 คนแล้วนะคะ สวยงามมาก เรียบร้อย แล้วก็เหลือภารกิจนี้เนาะ อ๋อใช่ เดี๋ยวเราขอดูค่าตั๋วหน่อย ค่าตั๋ว ราคาตั๋วตอนนี้ ก็ยังมาตรฐานอยู่นะคะ เราก็ไม่ได้แบบบวกราคาเพิ่มนะเหมือนทุกทีอ่ะ มันก็ไม่มีนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอดูไปก่อน เขาอาจจะแบบ คิดว่าตั๋วเราแพงเพราะว่าสัตว์เราน้อยก็ได้ มันเปิดปิดกี่โมงนะของเรา เราทำการ ปิด 5 โมงเย็นนะคะ โอเค วันนี้กำไรเราเยอะขึ้นนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่เนาะ โอเค สถานอนุบาลสัตว์ของเราวิจัยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสร้างเลยละกัน ตรงนี้เลย หมูเรามาแล้วทุกคน โอเค เรามีภารกิจให้ซื้อที่ดินแล้วนะคะทุกคน
การเลย
เรากำลังต้องการเลย
เย้
เย้
มา
มาซื้อตรงไหนได้บ้าง ข้างๆเหรอคะ
ตรงนี้กับตรง
ตรงนี้กับตรงนี้ก็คือซื้อได้รอบๆด้านนะคะ
คือซื้อได้รอบๆด้าน ขอมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
เราขอมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ซื้อที่ดินใช้
ซื้อที่ดินใช้3เอ้ย
ถูก
ถูกเอาเลย เอาเลย มันถูกนะ
ซื้อได้
<laughs> ซื้อได้อีกไหมอ่ะ
อ๋อมันจะแพงขึ้นเรื่อย
อ๋อ มันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน
ๆงั้นเราขอซื้อสี่
งั้นเราขอซื้อ4จุดไปเลยแล้วกัน
โอเคตังค์หมดแล้วนะคะ
โอเค ตังค์หมดแล้วนะคะ ซื้อไปก่อนนะ อย่างอื่นค่อยว่ากันนะคะ
ก็โอเค
แล้วก็ โอเค ภารกิจเรียบร้อย เรารับภารกิจก่อน
อย่างน้อยก็ได้ตังค์คืนมาหนึ่ง
อย่างเราก็ได้ตังค์คืนมา 1,000 นะ <laughs> โอเค
ต่อไปจะเป็นการสร้าง
ต่อไปจะเป็นการสร้างรถไฟใต้ดินนะคะ แต่ว่า ต้องวิจัยก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอดูวิจัยก่อนนะคะว่า
รถไฟ
มีไหมรถไฟใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราอาจจะต้องวิจัยแถวๆนี้ก่อนนะทุกคน
ลองดูก่อน
เดี๋ยวลองดูก่อนค่ะ โอเค
เราต้องปลดล็อก
เราต้องปลดล็อก
ใจก่อน
ก่อนเนาะ วิจัยก่อน
ไม่เป็นไรค่ะเรา
ไม่เป็นไรค่ะ เรารอได้อยู่แล้ว
เล่นบอลทุกคน
<laughs> หมูเล่นบอลด้วยทุกคน เล่นใหญ่เลย ก็
ย้ายมา
เราขอย้ายมาตรงนี้ดีกว่า มาใกล้ๆแบบทางเข้าหน่อยนะ มาอยู่หลังห้องน้ำนี้เลยมา
ใช่นะ
ใกล้ๆนะ
สรุป
มันก็จะมีสรุปสัปดาห์เนาะ เราก็เล่นครบสัปดาห์แล้ว ก็จะมีสรุปเรื่องของ การเงิน
ตอนนี้เรายังเงินเรายังบวก
ตอนนี้เรายังเงินเรายังบวกอยู่นะ <laughs> มีอยู่600นะคะ แล้วก็
โภคนะ
สาธารณูปโภคนะ
ปล่อย
แล้วก็การปล่อยมลพิษ
พิษ
การจ่ายเงินเดือนรีไซเคิล
รายได้
รายได้นะ
รายจ่าย
รายได้รายจ่าย โอ้โห พอๆกันเลย
มีกำไร
<laughs> ก็มีกำไรยังไม่มีนะคะ
มีหนี้สิน
ก็คือยังไม่มีหนี้สินด้วย ประมาณนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา
ก่อน
เล่นต่อกันดีกว่านะ <laughs> เล่นต่อเลยละกัน
สนุกเลยนะ
กำลังสนุกเลยนะ โอเค ต้องปลดล็อกกังหันลมนะคะ ส่วนอันนี้ก็ซื้อรถบัสคันที่2 เดี๋ยวเราโฟกัสกับ quest ก่อนนะ เหมือนหลักๆเราจะต้องดูตรงนี้แหละทุกคน
วิจัย
วิจัยนะ อันนี้ปลดล็อกได้หรือยังยังนะ ต้องปลดล็อกอันนี้ก่อน เราต้องเลือกว่าเราจะเอากังหันลมก่อนหรือเราจะเอา รถไฟใต้ดินก่อนนะทุกคน ใกล้แล้วนะ เดี๋ยวเรารอรถไฟใต้ดินแล้วกันค่ะ ไหนๆเรารอแหละ มันแบบเกินครึ่งทางมาแล้วนะทุกคน เฮ้ย หมูเราอึดอัด อึดอัด อาหารน้อยไปหรอ
ขอ
ขอดูโภชนาการของสัตว์หน่อยนะ โอเค เดี๋ยวลองปรับอาหารดูนะคะ อ๋อ เหมือนหมูน่าจะอยากกินพืชมากกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราขอลอง ลดอันนี้แล้วก็เพิ่มผักมากขึ้นนะคะ เฮ้ย มันมีดีเทลอ่ะทุกคน มันไม่ได้แบบแค่เล่นเฉยๆแล้วนะ มี detail ด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราปรับหมูแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวขอดูอันอื่นนะ สัตว์กินพืช โอเค ตอนนี้เป็นฟางอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มเป็นผักอื่นดีกว่าไหม ถ้าหลอดสัก 20% เฮ้ย โอเค สัตว์เราดู happy ขึ้นนะคะ ก็น้องห่าน น้องห่าน ห่านกินได้ทั้งพืชและเนื้อ โอเคค่ะ ห่านประมาณนี้ก่อนนะ สนุกขึ้นนะคะทุกคน <laughs> มันมี detail อะไรให้ทำด้วยอ่ะ มันก็ดีนะ ที่ตอนนี้ก็ รอนะคะ รอปลดล็อกต่างๆนะ โอเคค่ะ เราปลดล็อกรถไฟใต้ดินแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ต้องทำอะไรต่อนะทุกคน เหมือนจำดูไม่ต่างกันเท่าไหร่อะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เงินเราไม่พอนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราปลดล็อกไปก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราปลดล็อกกังหันลมอีกหนึ่งนะคะ เหมือนรถไฟใต้ดินเราจะต้องสร้างในสวนสัตว์เรานะทุกคน <laughs> แล้วมันแปลกๆไหมอะแต่ว่า เดี๋ยวไว้เราขยายฝั่งนี้แล้วเราค่อยสร้างดีกว่าแล้วกันนะคะ มันดูแปลกๆไปหน่อยอะถ้าจะสร้างในสวนสัตว์นะ โอเคเรามีน้องกระต่ายที่เราอุปการะมาเพิ่มแล้วนะคะ เป็นน้องตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสั่งอาหารยังไงนะทุกคน เรายังไม่ค่อยเข้าใจการสั่งอาหารเลยนะคะ อ๋อแต่ตอนนี้เรามีสัตว์ที่แลกกับสัตว์ตัวอื่นได้นะ เดี๋ยวขอทีละอย่างแล้วกันเนาะ โอเค เรายังงงๆอยู่นะทุกคน เราก็คือสั่งไปนะตามที่จะกดได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปแลกสัตว์ดีกว่านะคะ มีสัตว์ที่แลกได้แล้วเนาะ อันนี้หรือเปล่า โอเค เอ้ย มันเป็นคาปิบาร่าทุกคนใช่ไหม จริงด้วย เราได้คาปิบาร่า โอ้ย ดีดีน่ารัก เรายังไม่ได้สร้างกรงให้คาปิบาร่าเลยอะให้น้องอยู่ก่อนได้ไหมทุกคน แล้วเดี๋ยวเราสร้าง กรงใหม่ให้น้องเนาะ คาปิบาร่า คาปิบาร่า ดีใจนะ เราชอบคาปิบาร่านะ เล็งไว้อยู่ว่าอยากได้นะคะ แต่ว่าไม่คิดว่าจะมีนะทุกคน เดี๋ยวเราย้ายได้ไหม ย้ายคาปิบาร่าได้ไหม โอเค เดี๋ยวเรารอน้องมาแล้วเราค่อยย้ายแล้วกันนะคะทุกคน แล้วก็เพิ่มของหน่อย โอเค ประมาณนี้ก่อนนะคะ เอ๊ะ เราว่าเราต้องเพิ่มถังขยะหน่อยละมั้ง เดี๋ยวขอเพิ่มไฟนะคะ แล้วก็ เป็นถังขยะนะ นี่ถังขยะก็มีสเกลบอกนะคะว่าครอบคลุมตรงไหนบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราสร้างพื้นคอนกรีตเพิ่มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราต้องสร้างมานั่งด้วยนะ ลืมเลย เดี๋ยวเราสร้างแต่แถวกรงคาปิบาร่าตรงนี้ก็ได้ค่ะ จะได้แบบนั่งดูน้องได้นะ นั่งข้างๆถังขยะเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะติด ต้นไม้ให้นิดนึงนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะ
กระถางต้นไม้นะ
ต้นไม้
แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกังหันลมนะคะ ว่าวิจัยได้หรือยัง ต้องวิจัยอันนี้ก่อนนะ แล้วก็วิจัยได้เลยหรือเปล่า อ๋อ 10 แต้ม เดี๋ยวรออีกทีนะคะ
ได้เลยหรือเปล่า
ตอนนี้ได้ถังขยะเพนกวินมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มตู้กดน้ำให้นะคะ จะได้มีของขายตรงนี้อีกนิดนึงนะ มาอยู่ตรงกรงคาปิบาร่าเลยตรงนี้เลย จะได้แบบซื้อของได้แบบช่ำๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเราย้ายคาปิบาร่ากัน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราดูอาหารหน่อยนะคะ โภชนาการของคาปิบาร่า น้องกินพืชนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลดฟางลง เราขอเพิ่มพืชน้ำด้วยหน่อยนะ น้องกิน เอ้ย น้องชอบพืชน้ำ โอเคค่ะ อิ่มแปร่พอใจนะคะ เรียบร้อย ส่วนรถบัสยังปลดล็อกไม่ได้เนาะ เรายังไม่รู้เลยนะทุกคนว่าจะปลดล็อกรถบัสยังไง เรายังไม่เข้าใจอ่ะ โอเค เราลืมบอกไปนะทุกคนว่าเกมอ่ะ เขาจะเซฟเวลาตอนที่หมดวันนะคะ งั้นเรามาสร้างสถานีรถไฟในนี้แล้วกันนะทุกคน รถไฟใต้ดินนะคะ เอาใส่สีเขียวมาก่อน ก็คือตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะตกแต่งนิดหน่อยนะ โอ้ตั้งหมดแล้วทุกคน โอเค เราสามารถวิจัยกังหันลมได้แล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องสร้างอะไรยังไงตรงไหนนะทุกคน เดี๋ยวขอหาก่อนนะ อันนี้สร้างก็จะได้ค่าคุณธรรมนะคะ งั้นเดี๋ยวเราสร้างตรงนี้นะคะ <laughs> โอเค ไม่รู้ว่าสำคัญยังไงนะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ขนาดนั้นเนาะ แต่สร้างไว้ก่อนนะ นี่เราไม่รู้ว่ารีวิวอยู่ไหนนะคะ ทุกคน รีวิวของแบบคนที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากได้รีวิวมากเลยอะ อยากรู้ว่าแบบตอนนี้เขาต้องการอะไรนะ โอเค โห ติดลบ 1,700 นะ <laughs> โหดร้ายมากเลย ถ้าใครรู้ว่าแบบสามารถดู feedback จาก คนที่เข้าชมได้ที่ไหนอะ รบกวนคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะทุกคน เราหาไม่เจออะ
เราไม่รู้ว่าต้องดูตรง
เราไม่รู้ว่าต้องดูตรงไหนนะคะ เผื่อแบบมี feedback ที่แบบสามารถเอาไปปรับปรุงได้นะ เราเคยแบบเจอในเกมแบบพวก Planet Zoo อะไรพวกเนี้ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเกมนี้จะมีไหม มีสัตว์ตัวใหม่ทุกคนเป็นห่าน นี่เราสนใจนะ เดี๋ยวเราขอสร้างกรงก่อน เดี๋ยวก็ รับน้องห่านมานะคะ ช่วยเหลือ อันนี้เลย เดี๋ยวรอน้องห่านมาก่อนแล้วค่อยปู พื้นเนาะ โอ้เราเงินเราไม่พอจ่าย ค่าจ้างอ่ะทุกคน เราต้องกู้นะ <laughs> โอ้แย่แล้ว แต่ก็กู้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองกู้ดู เราอาจจะต้องประหยัดตังค์หน่อยทุกคน เรารู้สึกว่าเราใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ เมื่อกี้เราเลือกกู้เงินเพื่อได้รถบัสมาเพิ่มนะทุกคน ซึ่งเราได้รถบัสมาเพิ่มแล้วแหละ ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะคะ แต่ก็กู้มาแล้วอะเมื่อกี้มันแบบรวดเร็วมากเลย เฮ้ยเราอยากได้รถไอศครีมอะ อยากให้มันมีของขายเพิ่มนะคะ แล้วก็ขอเป็นร้านน้ำปั่น แต้มไม่พอแฮะ โอเคงั้นประมาณนี้ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวสร้างรถไอศครีมก่อนนะ เดี๋ยวเอาไว้แถวๆนี้นะ โอ้ยห่านมาแล้วเราเพิ่งเห็นนะทุกคน เดี๋ยวขอปูพื้นตรงนี้นิดนึงนะคะ อ๋อ เราลืมสร้างแอ่งน้ำเลยทุกคน เหมือนจะต้องทำปั๊มน้ำเพิ่มนะคะ เพราะว่าปั๊มน้ำมาไม่ถึงนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอไว้แถวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าจะย้ายค่อยย้ายอีกทีนะ ให้สามารถใช้ได้ไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะเพิ่มถังขยะตรงนี้นะ เป็น ถังขยะรูปเพนกวินนะ <laughs> นี่เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะเพิ่มมานั่งด้วยนะคะ จะได้แบบ มีพื้นที่นั่งกินไอติมนะ ประมาณนี้นะคะ ที่อยากตกแต่งต้นไม้เพิ่มด้วยนะทุกคน ต้นไม้มันน้อยไป แต่ว่าตังเราไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลย รอก่อนนะ นี่เรากำลังคิดอยู่ว่าซับเวย์ตัวเนี้ย จุดประสงค์จริงๆมันคืออะไรกันแน่นะคะ เพราะว่า มันต้องสร้างสองที่อะมันถึงจะสำเร็จนะ แต่ที่แน่คือตังเรายังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะรอไปก่อน เริ่มมีตังแล้ว เดี๋ยวเราสร้างอันนี้แล้วกัน <laughs> สวนตัดต่อพันธุกรรมนะคะ เดี๋ยวเราย้ายซับเวย์ดีไหม เราอยากให้ตรงนี้เป็นศูนย์อะไรพวกนี้ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวขอย้ายซับเวย์ไปที่อื่นนะคะ นี่น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ศูนย์ตัดแต่งพันธุกรรมเนี่ย เดี๋ยวขอมาไว้แถวนี้ ให้แบบมีแบบเขาเรียกว่าดูเป็นความลับนิดนึงนะคะ ก็คือเราจะต้องเริ่มตัดแต่งพันธุกรรมแล้วนะทุกคน โอเคค่ะ โห
โอเคค่ะ โห
จบวันแล้ว มีสัตว์มาเพียบเลย คือตอนนี้สวนสัตว์เราแบบค่อนข้างใหญ่แล้วเนาะ แต่ว่ายังสัตว์ยังไม่เยอะนะคะ กำลังเริ่มต้นเนาะ กำลังสร้าง ก็เริ่มมีให้ตัดต่อพันธุกรรมแล้วนะ ซึ่งมันดูน่าสนใจมากๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอจบ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อใน EP หน้าแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่หยุดตอนนี้เนี่ย เราไม่รู้ว่ามันจะได้หยุดตอนไหนนะทุกคน ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับ EP ต่อไปนะคะ กับเกม Let's Build Zoo นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของเราด้วยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย